เอาอีกแล้วครับ เปิดมาเก็บของใส่รถอีกแล้วครับ น้องโมสิพาอินน้อยไปขึ้นเขาลงห้วยอยู่ไสน้อบาดนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังเดินทางไปหมู่บ้านหนึ่งครับ นั่นก็คือหมู่บ้านหนองแสงครับ แม่นละครับ บ้านใหม่ของผมเองครับ นั่นก็คือยายน้อยครับ พอได้มาฮอดผมเลยท้วงว่า โอ้ คือใส่เสื้อเหลืองคือตอนไปขายพระแท้น้อ ผมว่าจั่งซี้ล่ะ ยายน้อยว่าจั่งใดผมบ่ครับ เฮ้ย อย่าบอกเรื่องขายพระเด้อ กูไปเปลี่ยนเสื้อก่อนดอก คันว่าจั่งซั้น <laughs> สรุปเปลี่ยนอีหลีครับ แล้วก็ใส่เสื้อสีแดงมาพร้อมเด้ครับ บัดตอนนั้นนะ โอ้ย แม่สิรวย แม่สิรวยพุ้นเด้ มาฮอดตอนนี้บ่เบิ่งพระจักเทื่อ เปิดหนีอย่างเดียวเลยว่าคั่น ตอนนี้บักผมอยู่ไสวะเด้ครับ ก็อยู่สารคามคือเก่านั่นล่ะครับพี่น้อง พากันมาเฮ็ดหยังวะเด้ครับ มื้อนี้สิพาแม่ๆมากินข้าวครับ โอ้โห ก็เนื่องด้วยว่าเป็นวันแม่นั่นล่ะครับ คันผู้ใดยังบ่ได้รู้นะครับ คนซ้ายมือนี่ก็สิเป็นแม่อีน้อย คนขวามือนี่ก็สิเป็นแม่ผมครับ ตอนแรกยายน้อยว่าสิบ่มาเด้ครับมื้อนี้ ลาวบอกว่าลาวสิไปดำนาว่าคั่น ผมบอกว่าผมสิไปแจ้งตำรวจจับเลยครับ เพราะว่าหยังวันแม่น่ะเขาบ่ให้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้ ผมว่าจั่งซี้ล่ะ <laughs> มันเฮ็ดเวียกกับมันคักมันโพดมันโพ นี่ครับ มื้อนี้อีน้อยเฮาบ่ได้นั่งใกล้ผมเด้ครับ นั่งบักไกล เหลียวเบิ่งหน้าผมดูดู โอกาสจั่งซี้บ่ได้มีมาบ่อยๆครับ ต่างคนต่างมีหน้าที่ยากเฮ็ดงานของกันและกัน เมื่อโอกาสมาฮอดแล้วผมก็คว้ามันไว้ ผมให้ความสำคัญกับเรื่องการบาลานซ์ระหว่างสองเฮือนบักอย่างคักเด้ครับ ผมฮักทั้งสองเฮือนท่อกัน บ่มีว่าลำเอียงเฮือนใดเฮือนหนึ่ง นี่แหละครับ สำหรับผม ผมเอิ้นว่าการสร้างบาลานซ์ระหว่างสองครอบครัวครับ ผมฮักยายน้อย ผมก็ต้องฮักแม่อีน้อยนำ อีน้อยฮักแม่ อีน้อยก็ต้องฮักยายน้อยนำ จั่งซี้ครับ มันเป็นเรื่องปกติเลย ยามพาคนในครอบครัวไปกินข้าวแบบนี้ ผมสิบ่มองว่ามันเป็นเรื่องเปลืองเงินเด้ครับ เพราะว่าแนวแบบนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดซุมื้อ เฮาบ่ได้เฮ็ดทุกเดือนครับ โดนๆเฮาได้ไปเทื่อหนึ่งครับ ผมสิบอกให้ทุกคนน่ะกินเต็มที่เลย มันเหมือนเป็นภาพฝันหนึ่งที่ผมกับอีน้อยเคยเว้ากันไว้ครับ แล้วมื้อนี้พอถ้าพวกผมเฮ็ดได้ พวกผมก็ดีใจเด้ครับ แม่นครับ มันบ่ได้มีหยังหลายเลย บางคนก็สิว่า ภาษามากินข้าวส่ำนี้ก็รู้สึกภูมิใจละติ ฟังเด้อครับ ความสุขของแต่ละคนมันบ่คือกันครับ บางคนอาจสิพาครอบครัวมากินแบบนี้แล้วรู้สึกเฉยๆ มันก็บ่ผิดเด้ครับ บ่มีไผมีผิดมีถูก แต่ผมพอได้เห็นทุกคนยิ้ม ทุกคนหัว ส่ำนี้ผมก็ดีใจแฮงแล้วครับ ต้องอิ่มขนาดใดอะครับพี่น้อง คิดเบิ่งว่านั่งบ่อยู่เลยครับ บักน้อยๆอะ สังเกตได้เลยครับว่าผมสิเฮ็ดแบบนี้ตลอด เฮ็ดทุกปีเลย คันพี่น้องติดตามผมมาแต่แรกๆก็สิเห็นวันแม่ไปแล้วประมาณสามเทื่อแล้วครับ <laughs> เบิ่งหน้าตาแต่ละคนพอขึ้นรถถืกแอร์ครับ นี่ครับ อิ่มหลาย <laughs> บักอันนี้นอนตีพุงหลับปุ๋ยเลยครับ โกนพร้อมนะครับ พอแต่มาฮอดบ้านเฮาก็มาเฮ็ดสิ่งที่เฮาควรเฮ็ดครับ นั่นแหละคือการที่มาเบิ่งยายน้อยนอนครับ <laughs> บ่แม่นแล้ว <laughs> คือการไหว้ขอพรแม่ครับ มีคนบอกว่าพระที่ดีที่สุดบ่ได้อยู่นำวัดดังๆเด้ครับ แต่เพิ่นบอกว่าพระที่ดีที่สุดเป็นพระที่อยู่ในบ้านเฮานี่แหละครับ นั่นก็คือพ่อกับแม่ครับ คนที่เพิ่นเลี้ยงเฮามาแต่น้อยบ่ถิ่มเฮาไปไสเลย บ่ว่าสิมีน้อยมีหลายหรือบ่มีเลย เพิ่นก็สิให้ลูกก่อนเสมอ ความเสียสละกับการเลี้ยงดูของพ่อกับแม่ บ่รู้ว่าชาตินี้นะเฮาสิใช้เบิดบ่ แต่ผมคิดว่าการที่เฮาสิตอบแทนเพิ่นได้ดีที่สุดเลยก็คือ เป็นลูกที่ดีแล้วก็กตัญญูกับเพิ่นครับ การกตัญญูบ่แม่นว่าให้เงินแล้วกตัญญูเด้ครับ บางคนมองจุดนี้ผิดไปครับ บ่ต้องให้เงินเพิ่นจักบาทเลย เฮาก็สามารถเป็นลูกที่กตัญญูได้ครับ แค่บ่เฮ็ดให้เพิ่นเดือดร้อน มอบความรักกับความอบอุ่น มีเวลาให้เพิ่นบ้าง ส่ำนี้ก็เป็นการกตัญญูได้แล้วครับ